ธุรกิจ
ครับ
ที่ตั้งอยู่บนทางโค้งเนี่ยดีหรือไม่ดี
อือหือ เราเลือกก่อนว่าเราจะทำธุรกิจหรือจะอยู่อาศัย แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราจะทำธุรกิจอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่อยู่อาศัยเลย
ค่ะ
เราจะต้องเลือกทางโค้งที่อยู่ในสันมังกร เขาบอกว่าโค้งนี้คุณสามารถค้าขายได้ทุกช่องทางเลย
ค่ะ
แต่นะครับ แต่อยู่อาศัยเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับ เราต้องเลือกมาอยู่ตรง เอ หนึ่ง ถึง เอ หก ครับ
อ๋อเพราะว่าอะไรคะอาจารย์
เอหนึ่ง ถึงเอหก ก็เหมือนก็อยู่ในท้องมังกรเนี่ยครับ ท้องมังกรก็จะอยู่ในอยู่รอดปลอดภัยตามหลักทฤษฎีแล้วรถเลี้ยวโค้งมามันก็จะไม่แหกมาทางนี้ มันจะไปแหกฝั่งนู้นครับ นะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือทำให้คนเห็น
ค่ะ
ข้อเสียก็คือจะทำธุรกิจได้ อ่า ได้ดี แต่ว่าสุขภาพจะไม่ดี ถ้าอยู่ฝั่งของ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ถึง บีเจ็ด
ค่ะ
ถ้าอยู่โค้งสันมังกรตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในท้องมังกรเขาบอกว่าคนเลี้ยวผ่านมันจะไม่ค่อยเห็นมุมในเนี่ย
ค่ะ
มุมอับข้างในเนี่ยไม่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถมันก็ไม่วิ่งเข้ามาผ่าน เขาบอกว่าตรงนี้อยู่อาศัยได้
ค่ะ
อยู่ปลอดภัยครับ เป็นบ้านพักอาศัยได้ แต่ทำธุรกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อาจารย์คะแล้ววิธีแก้สมมุติว่าโซน
อือหือ
ดี หนึ่ง ถึง ดี เจ็ด เนี่ยเป็นโซนบ้านของเราเราบังเอิญไปอยู่ตรงโซนตรงตรงนั้นพอดีอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีแก้ไหมคะอาจารย์
อือหือ โอ้ผิดได้ต้องแก้ได้สิครับจ๊ะจ๋า มีอะไรมั่งในโลกนี้ที่ผิดแล้วแก้ไม่ได้ ทุกอย่างมันมีสาเหตุของการเกิดครับ สมการมีอยู่ว่าอะไรทำให้เกิด แต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้หรือไม่แก้แค่นั้นเอง เพราะคนเราบางทีเนี่ย
อ้อ
เขาบอกว่า เอ่อ พยายามจะหลอกตัวเองปิดตาข้างเดียวนะครับปิดตาข้างเดียวว่ามันไม่เกิดขึ้น
อืม
ปัจจุบันอาจจะไม่เกิดครับ
ค่ะ
แต่ในอนาคตเกิดแน่นอนครับ ทุกอย่างผิดได้แก้ได้ครับ
ค่ะ
โค้งสันมังกร ในเมื่อมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรา เราก็แก้ที่สุขภาพสิครับเราก็เอากระจกน้ำเต้าไปติดได้ครับ
แก้ยังไงคะอาจารย์
กระจกน้ำเต้าไปติดได้ เอาสิงเอากิเลนไปตั้งเพื่อมารับแทนเราได้ ก็เราก็ค้าขายดี แล้วก็อยู่อาศัยไปโดยได้ด้วยครับ อือหือ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีทำเลธุรกิจอยู่ในโซน เอ หนึ่ง ถึง เอ หก อย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยอยู่อาศัยดีแต่ทำธุรกิจไม่ค่อยดีแล้วถ้าเราอยากจะเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจแก้ยังไงคะอาจารย์
อือหือ ก็ถ้าสมมติอยู่ฝั่ง เอ หนึ่ง ถึง เอ หก แต่ถ้าหน้าบ้านหันทิศใต้ก็ไม่ต้องแก้อะไรนี่ครับ เพราะลมของธรรมชาติมันวิ่งเข้าหาเราอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ โอ
ถ้าสมมติ้ว่าเราหันไม่ใช่ทิศใต้ เราก็เปลี่ยนประตูเป็นบานผลักเข้าให้ได้สิครับ
ค่ะ
มันก็แก้ได้ ทุกอย่างมีทางแก้ของเขาครับ
อืม
แต่ว่าเราจะแก้หรือเปล่าแค่นั้นเอง บางคนบอก เอ้ยอาจารย์ ประตูบานผลักออกไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็ผลักออกมันก็ไม่มีลมเข้าบ้านสินะ
ค่ะ
เพราะตามหลักแล้วประตูเนี่ยเขามีไว้สำหรับเปิดแล้วปิด
ค่ะ
ไม่ใช่เปิดตลอดเวลา เพราะคุณเปิดแล้วปิดเนี่ยลมก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดทุกครั้งที่คุณเดินเข้าเดินออก
อืม
ถูกไหม แต่สิ่งที่เปิดตลอดเวลาเลยคือหน้าต่างครับ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ประตู
ค่ะเออจริงนะ
อือฮึแต่ปัจจุบันนี้ แต่ทุกวันนี้คุณเปิดประตูมากกว่าเปิดหน้าต่าง ทุกบ้านเลยครับ มั่นใจว่าปิดหน้าต่างตลอดเวลานะครับ
อืม
คือโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวชูหรือตัวทำการตลาดของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ออฟฟิศแล้ว มันคือสนามแข่งของเขา
น่า
คนเข้ามาน้อยคนที่จะเข้ามาสนามแข่ง
ค่ะ
เห็นไหม เขามีประตูไปบานผลักเข้า แล้วก็มีรางธรณีอยู่แล้ว จุดจุดนี้เราเขาเรียกว่ารางธรณี
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือรางธรณีที่ประตูวางอยู่บนรางธรณีพอดี อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่า
อ้อ
สิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปก็คือเขาไม่มีห้องน้ำอยู่ในตัวออฟฟิศ
ค่ะ
คือเราเจอเคสแบบนี้บ่อยก็คือห้องน้ำอยู่โซนนอกเนี่ยกลายเป็นว่า ทำเอามัน เขาเรียกว่าทำเอามันไม่ทำเอาตังค์นะทำเอามัน เอาสนุกครับเอาชอบเอาพรรคพวกเอาเพื่อนฝูง
อ๋อ
นะครับเพราะห้องน้ำอยู่โซนนอกเนี่ยก็คือเงินไม่เก็บครับ
ค่ะ อ่าแล้วพื้นห้องน้ำสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ ห้องน้ำตัวเนี้ยเขาไม่ได้ถือว่าสูงนะเพราะห้องน้ำตัวเนี้ยก็คือระดับของหน้าประตูเนี่ยมันมีแสงแดดส่องได้กลายเป็นว่าห้องน้ำตัวเนี้ยมันถูกต้องเลย
อ๋อ
มันเดินก้าวขึ้นมันต้องถูกอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างหยินหยาง
ค่ะ อ๋อ
คือมันไม่ได้อยู่ในตัวบ้านเนี่ยถ้าอยู่ในตัวบ้านเนี่ยผิดทันที
อ๋อ
ถ้าอยู่ในตัวบ้านอย่างนี้คือผิดแต่พอดีตอนนี้มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติตัวนี้ถือว่าถูกต้องเลย
ค่ะ อ่าค่ะ
ห้องน้ำดีเขาถามว่าเขาจะเก็บเงินเขาก็มีมีทรัพย์เกิดขึ้นได้แต่ส่วนมากให้เพื่อนมากกว่าก็คือเงินจะไปไหลอยู่กับคนรอบข้างพรรคเพื่อนเพื่อนฝูงใครมาคืออยาก
ค่ะ ค่ะ
มาเลยลงสนามได้เลยบางทีคนเล่นไปแล้วอ่า สามสิบนาทีเอาเดี๋ยวแถมให้อีกสิบนาทีเอา อะไรประมาณนี้คือแบบ
เอ๊ะดี
ทำแบบเอาใจลูกค้าเต็มที่อะไรเงี้ย นะ
ค่ะ
แล้วเขามีร้านกาแฟมีร้านอาหารอยู่โซนข้างหน้าเนี่ยมันคือจุดดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันคือจุดดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วผมเลยบอกว่าในตำแหน่งที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ยถือว่าดีไหมดีมากเลย
ค่ะ
แล้วในร้านตรงเนี้ยของเขาเนี่ยจุดทั้งหมดเลยเขามีจุดขายต่อให้เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือแต่เขามีรถวิ่งก็คือลมของรถมันวิ่งผ่านตลอดเวลาในพื้นที่ของเขา
ค่ะ
ถือว่าตรงนั้นเป็นธุรกิจที่คนเท่าไหร่เวียนเวียนวนเวียนมาตลอดเวลาอันนี้ถือว่าถูกต้องถือว่าดีมากแต่ธุรกิจตัวนี้บอกแล้วทำได้แต่เก็บได้หรือเปล่าเนี่ยแหละมันคืออีกเรื่องหนึ่งอันนี้คืออยู่ที่ตัวบ้านแหละครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก